มันก็ยังไม่รู้ค้ณค่าเงี้ไดีพอแห้งแล้วก็กลับกันได้เพื่ออะไร่ะอ้าคนเรามั็นต้องมีหลักฐานดิต้องมีหลักฐานกันแล้วก็กลับบ้านเนี่แล้วเราก็โทรให้เขียนติไมเบิกไแล้วเดี๋ยวศาลเนี่ยผมบอกว่ ทำความสะอาดแล้วแล้วแกะ้วาดแป๊บเดียวไม่วาดอ่ะแล้วผัอยู่แล้วไปนนีี่้เดี๋ยวเราก็ส่งรสชาติได้เนี่ยสามลูกไอ้ยืหน่วยแล้วทำไรอ่ะไม่ทำไรอ่ะปาดพื้นจัดจิตใจปาดพื้นลงอาหารระวางแล้วระวางแล้วได้ถึงเพียงอ่ะ นึกว่ามีมีคนเล่นไงแม่น่ะไเราไมใช้เรยลออาทเอาดาเนงปี่มันเป็นการออกกำลังกายนั่นี่ยจะได้ออกกำลังกายได้มีแรหมากก่านี